ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เราก็อยากจะให้คุณผู้ชมนั้นลองมาย้อนมองดูกันว่าปัญหาข้าวในประเทศไทย จริงๆแล้วมันเกิดจากอะไร คุณผู้ชมไปดูครับ ปัญหาข้าวในประเทศไทยราคาตกต่ำ ไม่ได้โจมตีรัฐบาลไหนนะเพราะยังไม่เคยเห็นรัฐบาลไหนทำให้ราคามันดีได้ ดีแบบดีแบบที่พึงพอใจแล้วไม่มีการร้องเรียนน่ะ ทุกปีจะมีชาวนามาร้องเรียนเสมอเป็นเรื่องธรรมดาเกิดจากข้อสังเกตใหญ่ๆคือใหญ่ที่สุดเลยก็คือณเดือนพฤศจิกาจะเป็นเดือนที่ปริมาณข้าวมันออกมามากที่สุดอันนี้เป็นไปตามหลักการปกติที่ว่าเมื่อมีของมากของสิ่งนั้นจะถูกแล้วแน่นอนครับข้าวนาปีมันเกี่ยวกันประมาณนี้คือปลายตุลาแล้วก็ตลอดเดือนพฤศจิกาดังนั้นช่วงนี้ปริมาณข้าวในประเทศมันก็เลยถูกกดให้ต่ำลงอ่ะอ่ะไม่ใช่สิปริมาณข้าวมันเยอะราคามันก็เลยต่ำลงอันนี้คิดแบบเบสิกเด็กม.ปลายก็คิดได้ คราวนี้เรามาดูกันครับคุณผู้ชมครับ ปัจจัยที่มีอิทธิพลและมีผลต่อรายได้ของชาวนาไทย มันไม่ได้ถูกกำหนดโดยมือของชาวนาเองอย่างผมเป็นผู้ประกาศทีมงานมาร่วมกันทำงานทีมข่าวทุกคนล้วนแล้วแต่กำหนด สิ่งที่ตัวเองจะทำได้เสมอด้วยสองมือและหัวสมองของเราเองแต่อาชีพชาวนาเป็นอาชีพที่น่าสงสารฮะ เขาไม่สามารถกำหนดตัวราคาขายได้คุณผู้ชมลองไปดูนะครับปัจจัยที่มีอิทธิพลเราจะมีกราฟให้คุณดูเอาแบบง่ายๆเลย คนที่มีอิทธิพลในการที่จะกำหนดราคาว่า ชาวนาจะได้เงินไปเท่าไหร่จากฉันนั่นคือพ่อค้าคนกลางโรงสีฮะ แล้วบทบาทของคำว่าสหกรณ์ในประเทศไทยนั้นมันหายไป ซึ่งเดี๋ยวย้ำกันว่ามันเป็นแบบไหนคราวนี้ถ้าคุณผู้ชมจะสังเกตให้ดีปัญหาของชาวนาไทยคืออะไรเวลาขายข้าวออกไปขายสุดแค่ข้าวเปลือก ทำนามาตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ผืนนายังว่างเปล่าจะหว่านจะดำแล้วแต่คุณเถอะ รอจนมันออกดอกออกผลปั๊บจนเก็บออกมาแล้วเอาไปตากกลายเป็นข้าวเปลือกใช่ไหมครับแล้วเอาข้าวเปลือกไปขาย มันไม่กลายเป็นข้าวสารไง คือมันไม่ถึงมือผู้บริโภคเพราะบ้านคุณคงไม่มีใครซื้อข้าวเปลือกกลับไปแล้วหุงถูกไหมครับเพราะที่บ้านคุณไม่มีเครื่องสกัดเอาเปลือกข้าวออกมันก็เลยกลายเป็นว่าชาวนาต้องพึ่งโรงสีซึ่งโรงสีนั้นมันต้องลงทุนสูงแล้วชาวนาไม่มีปัญญาจะลงทุนหรอกครับ จะซื้อเครื่องสีข้าวนะมันยากนะสีขนาดแบบเป็นตันๆนะครับคุณผู้ชมไม่ได้หมายความว่าสีแบบเล็กๆน้อยๆแบบที่เครื่องสีที่ขายตามห้างมันมีอยู่ตอนนี้เนี่ย คราวนี้เราไปดูประเทศที่พัฒนาแล้วเขาทำกันอย่างไรอ่ะประเทศหลายประเทศที่พัฒนาแล้วบางประเทศปลูกข้าวอาจจะไม่ใช่ข้าวเจ้าข้าวเหนียวเหมือนกับเราแต่ว่าลักษณะสิ่งที่มันอยู่ในระบบที่มันควรจะเป็นมันควรจะเป็นแบบนี้ชาวนาต้องวางแผนการผลิตครับ ชาวนาในพื้นที่นั้นจะหนึ่งตำบลหนึ่งโรงสีก็ได้หรือว่าหนึ่งอะไรดีล่ะสองหมู่บ้านหนึ่งโรงสีนี่ผมไม่ทราบหรอกไม่ทราบรายละเอียดตรงนั้นแต่ชาวนาในละแวกเดียวกันต้องรวมตัวกันให้เป็นวิสาหกิจชุมชนให้ได้ เป็นสหกรณ์ที่บริหารจัดการอย่างโปร่งใสมีประสิทธิภาพ แล้วรวมตัวกันเองปั๊บได้เงินมาจะกู้ร่วมก็ได้หรือว่ากู้ในฐานะวิสาหกิจชุมชนแล้วมีโรงสีมีห้องอบมีไซโลเป็นของตัวเองอันนี้คือในอุดมคติเลยนะครับ แล้วจากนั้นชาวนาไม่ได้สุดแค่นี้ ข้าวที่ปลูกได้มีโรงสีของตัวเองสีออกมาเป็นข้าวสาร คุณจะขายข้าวสารก็ได้ราคาได้สูงขายข้าวสาร แล้วถ้าคุณมีหัวทางการตลาดหัวทางการค้าคุณบรรจุถุงขายเองสร้างแบรนด์ของตัวเองแล้วเอาไปวางขายแบบนี้คุณก็จะตัดขั้นตอนออกไปคือขั้นตอนของพ่อค้าคนกลางและขั้นตอนของโรงสีทั้งหลายเอาออกไปจากระบบเลยเพราะคุณตั้งแต่ปลูกตั้งแต่ดำตั้งแต่หว่านจนกระทั่งเป็นข้าวสารขายให้คนเอาไปเทใส่หม้อซาวซาวซาวแล้วกดปุ่มหุงข้าวอ่ะนั่นน่ะประเสริฐเลิศเลอที่สุดแต่ประเทศไทยเรายังทำไม่ได้ เนี่ยฮะ เราเลยจมอยู่กับวัฏจักรอะไรก็ไม่รู้ที่มันเนี่ยมันเป็นแบบนี้มันทำอะไรไม่ได้จริงๆจะทำยังไงอ่ะมันเป็นแบบนี้ทุกปีฮะแล้วทุกปีตอนเดือนพฤศจิกาผมก็ต้องมาพูดเรื่องนี้ แล้วรัฐบาลก็ต้องเจียดเงินไปในการช่วยเหลือพี่น้องชาวนา คุณเชื่อไหมว่าตอนนี้ประเทศไทยเรายังแยกไม่ออกเลยด้วยซ้ำนะระหว่างประกันรายได้ข้าวประกันรายได้เกษตรกรประกันราคาข้าวอ่ะเอาอันนี้ก่อน อันนี้คือสิ่งที่ทางกระทรวงพาณิชย์นั้นยื่นเข้าคอรอมอแล้วเขาอนุมัติมาแล้วนะฮะ เขาจะให้ประกันรายได้ข้าวห้าชนิดความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลำบากอีก ชาวนาส่วนใหญ่ที่เอาข้าวไปตากความชื้นจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณต้องทำให้มันแห้งกว่านั้นอีก ไม่งั้นคุณเข้าโครงการไม่ได้ครับเขารับข้าวที่ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ไม่รู้อะต้องทำยังไงอะ อ้าวดูประเภทข้าวเปลือกหอมมะลิราคาประกันตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไม่เกินครัวเรือนละ สิบสี่ ตันข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ไม่เกิน สิบหก ตันข้าวเปลือกเจ้า หมื่น บาทไม่เกิน สามสิบ ตันข้าวเปลือกหอมปทุมธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตันข้าวเปลือกเหนียว หนึ่งหมื่นสองพัน ไม่เกิน สิบหก ตันนะฮะ แล้วตอนนี้ ชาวนาที่ลงทะเบียนอย่างถูกต้องกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ต้องลงทะเบียนนะไม่งั้นคุณไม่มีสิทธิ์นะคุณต้องลงทะเบียนเป็นเกษตรกรคือเป็นชาวนาก่อนซึ่งซึ่งตอนนี้ครับลงทะเบียนไปแล้วประมาณ สี่จุดสี่หก ล้านครัวเรือน ใช้คำว่าครัวเรือนนะครับไม่ใช่คนนะฮะคือหัวหน้าของครอบครัวเกษตรกรคนนั้นหรือว่าในนามไปลงทะเบียนแล้วถึงจะเข้าโครงการนี้ได้คุณผู้ชมต้องแยกให้ออกก่อนนะครับระหว่างประกันราคาข้าวกับประกันรายได้เกษตรกร แยกให้ออกนะฮะ ทั้งสองอย่างนี้ต่างกันนะครับ ประกันราคาข้าวคือไปแทรกแซงราคาข้าว แล้วไปบอกประชาชนบอกว่าถ้าคุณเอาข้าวมาขายเราคุณจะได้ราคาข้าวต่อตันเท่าไหร่นี่คือประกันราคาข้าวคือไปแทรกแซงกลไกตลาดของข้าว แต่ถ้าเป็นประกันรายได้เกษตรกรจะปล่อยให้ราคาข้าวขึ้นลงตามกลไกตลาดไม่สนใจ ไม่แทรกแซงแต่ประกันรายได้ให้เกษตรกรพูดง่ายๆว่าถ้าสมมติว่าราคาข้าวในตลาดมัน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วเราประกันรายได้ให้เกษตรกรที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน รัฐบาลจะอุดหนุนอีก สามพัน บาทคุณไม่เก็ตนะคุณเก็ตนะต่างกันนะครับเวลาคุณดูนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของข้าวคุณต้องรู้ให้ชัดก่อนว่านี่คือการประกันราคาของข้าว หรือประ, ประกันราคาข้าวคือราคาของข้าว ประกันรายได้เกษตรกรคือรายได้ของคนที่เป็นชาวนานี่แยกให้ขาดก่อนไม่งั้นเวลาคุณรับเงินอุดหนุนจากสวัสดิการภาครัฐแล้วเดี๋ยวบางทีคุณจะงงว่าเอ๊ะคุณได้อะไรตอนนี้ตอนนี้มันคืออะไรประกันรายได้หรือประกันราคาข้าว อ้าวคุณผู้ชมครับเรื่องนี้เอามาฝากเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ชาวนาเดือดร้อนจริงๆนะฮะก็ต้องการจะให้เกษตรกร มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์อะไรเขาก็คงทำงานกันอย่างหนักแล้วครับตอนนี้ช่วยเท่าที่ช่วยเหลือได้แล้วอย่าลืมนะฮะเวลาทำอะไรก็ตามในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยคุณต้องลงทะเบียนนี้สำคัญมากเพราะว่าถ้าคุณไม่ลงทะเบียนปั๊บคุณตกสำรวจคุณจะไม่สามารถเข้าสู่ระบบสวัสดิการที่หรือว่าระบบที่รัฐบาลนั้นสามารถยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือคุณได้ด้วยจำนวนเงินที่คุณประกันน่ะไม่ว่าจะเป็นประกันราคาหรือประกันรายได้ก็ตามเอาเถอะครับขอให้ปลูกข้าวแล้วแล้วรวยบ้าง อย่าให้อาชีพชาวนาเป็นอาชีพที่ถูกสาปคือทำอย่างไรก็จนยิ่งทำยิ่งจนยิ่งดำนายิ่งจนหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินแต่ไม่มีกินแบบนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะฮะเอาล่ะครับคุณผู้ชมครับเรื่องข้าวปากท้องเป็นไงวันนี้นะทุกคนกินข้าวอยู่กินข้าวให้หมดนะ กินข้าวทุกคราวคำจงสูจำเป็นอาจินนะเหงื่อกูที่สูกินจึงก่อเกิดมาเป็นคนเนี่ยชาวนาชาวนาเขาบอกแบบนี้คือ กินข้าวเปิบข้าวทุกคราวคำอ่ะสูน่ะจงจำเป็นอาจินเหงื่อกูที่สูกินน่ะจึงก่อเกิดมาเป็นรวงเออประมาณนั้นถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะเป็นแบบนี้ กินข้าวกินให้หมดจานหนูหนูเอ้ย สวัสดีครับผมจั๊ด ธีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe Youtube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ